สวัสดีค่ะ วันนี้ครูชุติมาพร ชาแนล หรือ THAI FOOD ได้มาเกี่ยวกับงานลอยกระทง ปีนี้ตรงกับวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเพณีการลอยกระทงนะคะ ต้นกำเนิดมาจากจังหวัดสุโขทัย และก็สืบทอดกันมาตลอดชั่วลูกชั่วหลาน จนถึงปัจจุบันนี้ เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของวันลอยกระทง วันลอยกระทงนะคะ ก็ได้มีนะคะ เขาบอกกันว่านะคะ ในการลอยกระทงให้ลอยและก็ขอพร แล้วก็ขอโทษแม่น้ำคงคา แล้วก็ขอพร ขอให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยลอยทิ้งไป แล้วก็เอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เพื่อให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ หมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัยนะคะ วันนี้ครูชุติมาพร ชาแนล ก็ได้นำประเพณีในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ในวันลอยกระทงมาฝากเพื่อนๆนะคะ ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ บางท่านไม่สามารถมาลอยกระทงได้ วันนี้ครูชุติมาพรก็เลยนำมาฝากการสืบสานและวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของคนไทยนะคะ ซึ่งมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษชั่วลูกชั่วหลาน ในการอนุรักษ์และวัฒนธรรมของประเพณีในวันลอยกระทงนะคะ ซึ่งนะคะก็มีสาธุชนนะคะ และมีทั้งคนไทยคนต่างประเทศนะคะนะคะ ก็ได้มาประกอบพิธีในวันนี้ในการอนุรักษ์และสืบทอดประเพณีที่ดีงามของคนไทยนะคะ ต้นกำเนิดมาจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ วันนี้ครูชูก็ได้มาลอยที่วัดสว่างชาตินะคะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม วันนี้ครูชูก็ได้นำความน่าประทับใจในการลอยกระทงในครั้งนี้มาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นการสืบสานและวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยนะคะ วันนี้นะคะนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ครูชุฝากเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนล หรือ THAI FOOD ด้วยนะคะ และคลิปต่อไปครูชุจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะคะ วันนี้ครูชุขอลาไปก่อนนะคะ และเรามาร่วมอธิษฐานด้วยกันนะคะ ในการลอยกระทงนะคะ ตามครูชุมาเลยนะคะ ครูชุข ขอตั้งจิตอธิษฐานในงานลอยกระทงในครั้งนี้ ขอบุญบารมีที่ลูกได้เคยทำมานะคะ จงหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ขอให้นะคะสิ่งไม่ดีนะคะ ไปกับงานลอยกระทงในครั้งนี้ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ถ้าลูกทำผิดพลาดประการใดลูกก็ขอกราบขมาลาโทษพระแม่น้ำคงคาด้วยนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเจริญเข้ามาในชีวิตด้วย สาธุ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 นะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย